อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์นะครับ สวัสดียามเช้านะครับ ก็แวะเวียนมา ปลูกต้นไม้ตอนเช้านะครับ แดดจะได้ไม่ร้อนมาก แล้วก็ มาดูต้นไม้นะครับ ที่ปลูกไว้ประมาณเกือบเดือนแล้วนะครับ เป็นต้นนะครับ Silver Oak นะครับ เป็นไม้เศรษฐกิจตัวหนึ่งนะครับ ที่ผมว่า น่าจะมาแรงนะครับ เพราะว่า เป็นต้นที่นะครับ ใช้เนื้อไม้ได้ทำเฟอร์นิเจอร์ได้ แล้วก็ขุดล้อมได้นะครับ ผมก็เลยเอามาลองปลูกในพื้นที่ของผมนะครับ ซึ่ง ตรงนี้เป็นที่ลุ่มแต่ผมมาปลูกตรงเขาเรียกว่าริมนะครับ ถนนนะครับ ก็คือเป็นเอาไว้แบบว่าเป็นข้างทางนะครับสวยๆ ก็ยังถือว่านะครับ ใช้ได้ครับนะครับ ผมเอามาปลูกประมาณ10ต้นนะครับ ทดลองดูถือว่า แตกยอดดีนะครับดีนะครับ ถือว่าผ่านนะครับ เดี๋ยวเขามาดูยางนานะครับ ช่วงนี้มันฝนตกเป็นลอกๆนะครับ อาทิตย์ที่แล้วก็ตก 2-3 วันแล้วก็ วันนี้ก็ตกเมื่อวานนี้นะครับ2พายุเข้านะครับ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ต้องรีบปลูกนะครับและให้มันติดนะครับ ภายใน2อาทิตย์เนี่ยนะครับเนี่ยอันนี้คือรอดแน่ครับว่ารากมันเดินแล้วนะครับยางนานะครับ ผมปลูกยางนา ทดลองตรงนี้ดูเพราะมันลุ่มมากครับตรงนี้ยังไงก็รอดครับ ดูนะครับ เนี่ยแตกยอดแล้วครับ แหวกนะครับ นี่คือตัดหญ้าไปเลี่ยนๆเที่ยวหนึ่งนะครับ แล้วก็ปลูกนะครับเอานี้หญ้ามันขึ้นนะครับ ไม่มีปัญหาครับอย่าไปกลัวนะครับหญ้าคือปุ๋ยพืชสดนะครับ แล้วก็ มันเป็นสเกลใหญ่นะครับปลูกแบบสเกลใหญ่เนี่ยคือถ้าเราจะใส่ปุ๋ยเนี่ยนะครับ เฉพาะหลุมครับผมบอกให้เลยนะครับ หญ้าเนี่ยแหละครับวัชพืชที่เราเรียกวัชพืชเนี่ยผมว่ามันมีประโยชน์นะครับสำหรับการนะครับ ทำให้พื้นที่เราอุดมสมบูรณ์นะครับ ก็เดินดูนี่ ต้นที่2นะครับ นี่ มีหญ้าดีนะครับ ตรงนี้คือ มาลงแมลงมากัดยอดนะครับ คือหญ้ามันก็ช่วยเฉลี่ยนะครับ เพื่อให้มีอะไรที่แบบว่า เฉลี่ยเขาเรียกว่าความเสียหายนะครับ เนี่ยอยู่ในดงหญ้านะครับ เนี่ย ผมก็ลุยไปก่อนนะครับ ไปดูเนี่ยครับยางนา นะครับ มาแตกยอดโตดีนะครับ ผ่านนะครับ พื้นที่ตรงนี้ลุ่มยางนาตะเคียน นะครับ ไม้ที่ชอบน้ำ นะครับ แล้วก็ เนี่ย <laughs> อยู่ในดงนะครับเดี๋ยวผมจะเวียง อยู่ริมทาง คือแตกยอดตลอดนะครับเนี่ยครับ สีมันนะครับ ตรงนี้มันจะแบบ ออกน้ำเงินไอ แตกยอดออกมาสีก็อย่างเงี้ยครับ นี่คือโตดีแล้วนะครับ Silver Oak นะครับ ต้น อยู่ดีครับ ไม่ชอบชื้นแฉะนะครับก็ปลูกเนินๆเลยนะครับปลูกที่มันเนินๆแล้วก็น้ำไม่ขังนะครับ แต่ยางนานี่คือลงมาปุ๊บลุ่มนะครับ ชุ่มชื้นนะครับเรียบร้อยนะครับติดแน่นอน 100% ตรงนี้ก็เป็นนะครับชมพูนี่คือดินมะเชาะนี่คือยางนาก็ชอบนะครับก็แตกยอดติด ชมพูชมพูอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวดูครับ <laughs> น้ำนะครับ น้ำแฉะเลยครับตรงนี้แฉะเลยครับเพราะว่ามันเป็นที่ที่เป็นจากที่ดอนนะครับไหลน้ำลงมานี้มาชนผมกั้นนะครับถมที่กั้นตรงนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าน้ำซึมนะครับแล้วก็ต้องปลูกต้นไม้ตรงนี้ครับแถวๆนี้ครับ แล้วก็เดี๋ยว สักพักต้นไม้มันโตตรงนี้ก็จะนะครับ ไม่ได้แฉะมากนะครับเพราะว่าต้นไม้มันจะช่วยดูดซับน้ำนะครับ ปลูกได้ก็คือพวกนะครับยางนานะครับ แล้วก็ทองหลางน้ำนะครับผมก็เดี๋ยวค่อยเอามาปลูกนะครับ เนี่ยครับ สิงโอ๊ก นะครับโตดีครับ และมาเยี่ยมชมสิงโอ๊กของผมก่อน อันนี้ เหมือนจะโดน แมลงรบกวน <laughs> นะครับตรงนี้แต่ไม่เป็นไรน่าจะรอด ผมปลูกลองดูนะครับอันนี้คือปลูก ไม่แกะถุงนะครับ ที่ผมปลูกทั้งชุดเนี่ย10 ต้นไม่แกะถุงนะครับ แล้วก็เปิดเฉพาะตูดนะครับ แล้วก็ใส่ลงไปนะครับ อันนี้คือวิธีการปลูกนะครับ มีหลากหลายนะครับเพราะว่าทำให้ตุ้มนะครับ ดินถ้ามันตุ้มนะครับแตกนะครับ มันก็จะชะงักการเติบโตได้นะครับหรืออาจจะไม่โตเลยก็ได้นะครับแต่ผมก็ลองดูว่าถ้าปลูกแบบนะครับ เปิดตูดถุงอย่างเดียวนะครับ อันนี้เปิดตูดถุงหมดเลยครับ นะครับเนี่ย ยังรอดอยู่ยังอยู่นะครับ แล้วก็มีต้นไม้ตรงนู้นนะครับ กลางน้ำตรงนั้นเป็นน้ำแล้วคนเดินไม่ได้แล้วครับ มาดูสินโอก ของเรานะครับอยู่ดีนะครับ10 ต้น ครบครับ อันนี้ข้อดีก็คือว่าถ้ามัน แข่งกับหญ้านะครับเดี๋ยวมันก็จะทะลุขึ้นมาเองนะครับ ปีแล้วครับลงครับนี่มะฮอกกานีของผมนะครับ จริงๆแล้วดินเนี่ยเป็นดินเขาเรียกว่าดินตับเป็ดด้วยนะครับแต่ว่าน้ำมาชนตรงนี้มันเลยทำให้นะครับ มีความชุ่มชื้นนะครับ ก็เลย โตทะลุดีครับ ยางนาครับอยู่ในน้ำเนี่ยจะเป็นอย่างเงี้ยครับยางนาเยี่ยมจริงๆ ไม่ลงไม่ได้แล้วครับมันฉอดมันชื้นแฉะ ก็ เหลือ เป็นเรื่องราวนะครับระหว่าง คนจัดการป่านะครับสำหรับผมนะครับ IN-C-MAN ก็ได้ปลูกนะครับต้นป่าไม้นะครับ ก็ ให้ชาวบ้านเห็นนะครับพอดีมันที่มันติดถนนนะครับ มาดูว่าหลังจากทำไมคุณไม่ปลูก เหมือนเพื่อนเขานะครับ <laughs> ทำอ้อยทำอะไรไปอย่างเงี้ยนะครับทำอ้อยปลูก อ้อยแถวนี้จะปลูกอ้อยกับปลูก ยางนะครับ ผมก็เป็นป่าผสมผสานไปนะครับ เริ่มต้นจาก ป่าไม้ก่อนนะครับ ผลไม้ค่อยตามมานะครับ เพราะว่ายังไม่ได้มาดูยังไม่ได้มาอยู่นะครับ ก็ป่าก็ปลูกดูแลน้อยกว่านะครับ แต่ก็ไม่ใช่ง่ายนะครับ เพราะว่ามันต้องคอยดูเรื่องของเถาวัลย์นะครับเนี่ยผมก็จะปลูก ตรงนี้ผมปลูกไปแล้วนะครับแต่ว่าปลูกระยะ6x6 ไว้ก่อนเดี๋ยวจะไป ดู ก่อนว่านะครับอัปเดตหน่อย ว่าการปลูกทองหลางน้ำนะครับ คู่กับผลไม้ มะม่วงมันน่าจะรอด อันนี้โดนเถาวัลย์แล้วครับ เนี่ย แล้วก็ต้นมัน ไม่ค่อยแข็งแรงครับอันนี้ไม่รอดนะครับทองหลางน้ำผม ทองหลางน้ำนี้ก็ไม่ได้แรกๆไม่ใช่ง่ายนะครับ เหมือนก็บอกง่ายอันนี้ติดแล้วครับนี่ อันนี้ทองหลางน้ำนะครับ ปลูกไปก่อนครับบำรุงดินนะครับ ก้านแดงผมก็ยังงงว่าก้านแดง มันก็ก้านแดงนะครับเป็นทองหลางน้ำนะครับ ผมก็งงอยู่นะครับบอกกันก้านแดงมันก็มีพันธุ์อย่างเดียวนะครับ ผมเพาะด้วยเมล็ดก็ก้านแดงครับ ซื้อเมล็ดมาเดี๋ยวนี้ ค่อยมาเนี่ย รอดครับ เดี๋ยวมาดูนะครับ ว่าปลูกกับ ต้น เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตนะครับอันนี้คือ มะม่วงนะครับ พันธุ์อะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าผมมีอยู่สองสามสายพันธุ์ก็มี มันสารยานะครับแล้วก็ทองดำอะไรพวกนี้ นะครับ อันนี้คือติดนะครับผมปลูกทนหลังต้นข้างต้นมะม่วงเลย เมื่อกี้ลากเดินไปแล้ว อันนี้ก็ ทองหลางก็ น่าจะรอดนะครับแต่ว่ามะม่วงนี่ยังไม่เดินนะครับรากยังไม่เดิน นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ตายนะครับ มะม่วงปลูกประมาณ6ต้นครับ ระยะ6x6 กับทองหลางน้ำ อันนี้ทองหลางน้ำตั้งตัวได้แล้ว มะม่วงยังไม่แตกยอดนะครับแตกยอดต้นเดียวแต่ยังไม่ตายเดี๋ยวรอให้มันแตกยอดก่อน รากเดิน อันนี้คือปลูกทิ้งนะครับ คือปลูกปล่อยนะครับแต่ว่าผมปลูก การให้ปุ๋ยเนี่ยคือ ให้ทองหลางน้ำนะครับเป็นตัวช่วยเป็นพี่เลี้ยงนะครับปลูกคู่ไปเลยนะครับอันนี้คือเป็นการทดลองนะครับ ดูที่ว่าจะได้กินหรือเปล่านะครับอันนี้ผมจะไม่ใส่ปุ๋ยแล้วนะครับตั้งแต่ทีแรกใส่แค่ลองปลูกก้นหลุมนะครับ จะมาลองดูว่า นะครับ จะได้กินไหม ครับ แล้วก็มีส้มโอ ส้มโอไม่น่า รอดมันโดนแมลงกินนะครับโดนหนอนนะครับเนี่ยโดนตั๊กแตนโดนหนอนนะครับ เนี่ยกินใบหมดเลย แต่ดูท่าทางก็ยังไม่ตายนะครับ อยู่กับทองหลางผมปลูกทองหลางเลย ทดลองหลายหลายหลายต้นนะครับนี่ ทีเด็ดนะครับ ต้นฟิกที่ผมปลูกประจำนะครับ ปลูกคู่ทองหลางเลยครับนี่ ตอนแรก มันเกือบตายไปแล้วนะครับมาโตขึ้นมาแล้วนะครับ ต้นฟิกนะครับ ปลูกทองหลางคู่กันเลยครับผมปลูกชิดๆเลยนะครับ ต้นไม้อย่าไปที่ชาการนะครับอันนี้คือผมทดลองเลยนะครับ คู่ไปเลยนะครับห่างกันไม่ถึง50 เซนนะครับ ตัดหญ้าให้เป็นอาหารมันปลูกครับงามดีครับ ก็ ตรงนี้ก็น่าจะ มีแค่ปลูก เฉพาะต้นนะครับที่เป็นตระกูลยางนะครับชอบน้ำตรงนี้ที่ลุ่มลุ่มมากๆครับ ที่ไม่ลุ่มเนี่ยที่มันลุ่มเพราะว่าดูดิครับขนาดผมปลูก ไม้ตัวเร็วนะครับมันไม่ชอบน้ำครับ ไม่จะชะงักครับ ไม่เป็นไรครับต้นพวกนี้ เวลาตัดง่ายครับ เวลาตัดนะครับตัดง่าย หรือง่ายนะครับ พับเดียวนะครับมาทีแรกผมมาปลูกมาตัดหญ้าตรงนี้เตียนเลยนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มมาไม่เป็นไรนะครับถือว่า เป็นแหล่งผลิตปุ๋ยให้ผมนะครับตัดทีก็ นะครับเป็นปุ๋ยนะครับคุมดินไป ตรงนี้ก็ ถ้าเป็นชอบน้ำก็นะครับผมอยากจะนะครับ ทำสวนนะครับ ผสมผสานนะครับ ก็ค่อยๆทำพื้นที่ไปครับผมจะเห็นว่าเตียนโล่งนะครับ ก็ อัปเดตนะครับสวน IN-C-MAN นะครับ การบริหารจัดการป่าประมาณนี้นะครับ เริ่มต้นจากป่าก่อนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับทุกคน สวัสดีครับ